สถานีตำรวจภูธร เมืองชุมพรของเรานะครับที่ได้ให้เกียรติมา
บอกไม่ต้องกลัวมันติดเชื้ออยู่แล้ว
ที่จับเองแล้วก็ชุดใหญ่ๆก็จับมานะครับก็ ผ่านมาก็
เพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นำเรียนกำหนดการ จัดพิธีวันสถา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ดิฉันนางสาวประดับชูดำ พัฒนาการจังหวัดชุมพร ในฐานะตัวแทนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดเนื่องในวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2564 ในวันนี้ การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดชุมพรจัดกิจกรรมเนื่องในวันสถา
ตั้งใจฟังเมื่อร่วมพิธีต่างๆผมฝากผู้ใหญ่เลยครับเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องต้องสอนครับ หมู่บ้านตำบลที่รับกองทุนแม่ของแผ่นดิน นอกใช้จากการใช้ปัญญาและศรัทธา มาเพิ่มกองทุนแล้ว หมู่บ้านต้องใช้ปัญญาและศรัทธา นำเงินก้อนนี้ไปพัฒนาและแก้ไขหมู่บ้านโดยเฉพาะเรื่องปัญหายาเสพติด อย่ามีปัญญาและศรัทธาเพียงเพิ่มกองทุน แล้วไม่มีปัญญาและศรัทธาเอาไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหา จะไม่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ท่าน เพราะนั้นผมฝากไว้ วันนี้ผมชื่นชม เห็นการทำงานของท่านพนักงานจังหวัด เห็นการทำงานของเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน วันนี้ได้มาเห็นนิทรรศการที่ท่านทำกันเพื่อแผ่นดินว่า ข้าพุทธเจ้า จะจงรักภักดีกำลังใจ กำลังสติปัญญา และจะเป็นพลังแผ่นดิน
เครื่องแกง
นี่เพกันนี่นะ
ท่านท้องถิ่นบอกว่าไม่ใจสั่น ท่านนายอำเภอ
เดี๋ยวมีแฟนครับ
ท่านท้องถิ่นชิมหน่อยแล้ว
ผ้าแล้วจอดนะ
ครับขอเชิญคณะทีมงานนะครับทีมที่สอง
ลืมโทรศัพท์อยู่ตรงเดียวโทรศัพท์
คือจริง ๆ มันจะมีตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่คือมันจะเป็นแบบ ใช้ระบบ
รุ้งหนึ่งก่อนนะคะ เชิญทุกท่านเลยค่ะ และขอเรียนเชิญ
กำลังน้ำกำลังขึ้น นี่ก็ดูนะครับว่ามันมีผลต่อร่างกาย เสพเข้าไปแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้คนขยันมากขึ้นติดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังดังนะครับของจังหวัด